เนยโชติกาเปิดเหตุตัดสินใจแยกห้องกับสามีเผยเรื่องที่ทำให้รู้สึกงอน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวเนยโชติกาวงศ์วิลาศ โดยล่าสุดนักแสดงสาวเปิ้ลหรูต้อนรับรายการตีท้ายครัว ให้แฟนๆได้ชมอาณาจักรแห่งคอความสุขหลังงาม ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้ตกแต่งอย่างมีรสนิยมด้วยสไตล์โมเดิร์นมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการเลี้ยงลูกสองคนอย่างน้องอคิน และน้องลลิน ให้เติบโตอย่างมีความสุข แต่ก็ทำเอาฮือฮากันไม่น้อยหลังจากสาวเนยได้เปิดใจเล่าถึงเบื้องหลังชีวิตครอบครัวที่หลายคนเห็นว่าสมบูรณ์แบบ แต่แท้จริงแล้วก็มีมุมที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนกับการได้ตัดสินใจแยกห้องกับสามีหนุ่มอาร์มจันสิริ โดยเนยเล่าว่า จริงๆแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะแค่แยกห้องแต่งตัวเฉยๆไม่ใช่ห้องนอนอ ซึ่งมันเป็นปัญหาจริงๆค่ะคือห้องมันไม่พอ จริงๆเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับผู้หญิงมันเหมือนคอยหาอะไรมาเติมเติมตลอดของเขาก็เบียดเหลือ ที่นิดเดียวเราก็เลยเนรเทศตัวเองออกมาสร้างห้องใหม่เป็นอีกห้องหนึ่ง พร้อมกันนี้สาวเนยยังเผยเคล็ดลับรักในฉบับของตัวเองไว้ว่า สามีเขาจะรู้อยู่แล้วว่า เราจะเป็นคนพูดตรงๆมีอะไรก็จะพูดเลย หรือถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าไม่สบายใจก็จะเคลียร์กันเลยวันนั้นส่วนตัวคุณอามเองเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้เราโกรธ แต่จะเป็นที่เราก็จะงอนของเราไปเองเวลาไม่ถูกใจอะไรบางอย่างเช่นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาไม่พูดขากับเราแล้ว เราจะงอนอย่างที่บอกว่าหลักๆมาจากเราจริงๆเนยแค่ รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิม เพราะเขาเป็นคนพูดเพราะมาตลอดเราไม่เคยพูดกับหยาบใส่กันเลยแล้วเวลาเขาพูดเฉยๆเราเลยรู้สึกว่ามันแปลกๆอย่างเช่นถามว่า เนยกินข้าวยังเราก็จะบอกเขาว่าพูดจาไม่มีหางเสียงเลยนะไม่คุยด้วยแล้วอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยแล้วอีกสักพักก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม เหมือนเราลืมไปแล้วว่าเมื่อกี้งอนกันอยู่ส่วนสามีถ้าเขารู้ว่าเรางอนก็จะมาขอโทษค่ะแค่นี้เราก็หายงอนแล้วส่วนตัวก็เป็นคนงอนเร็วหายเร็วเนยโชติกาเปิดเหตุตัดสินใจแยกห้องกับสามีเผยเรื่องที่ทำให้รู้สึกงอน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวเนยโชติกาวงศ์วิลาศ โดยล่าสุดนักแสดงสาวเปิ้ลหรูต้อนรับรายการตีท้ายครัว ให้แฟนๆได้ชมอาณาจักรแห่งคอความสุขหลังงาม ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้ตกแต่งอย่างมีรสนิยมด้วยสไตล์โมเดิร์นมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการเลี้ยงลูกสองคนอย่างน้องอคิน และน้องลลิน ให้เติบโตอย่างมีความสุข แต่ก็ทำเอาฮือฮากันไม่น้อยหลังจากสาวเนยได้เปิดใจเล่าถึงเบื้องหลังชีวิตครอบครัวที่หลายคนเห็นว่าสมบูรณ์แบบ แต่แท้จริงแล้วก็มีมุมที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนกับการได้ตัดสินใจแยกห้องกับสามีหนุ่มอาร์มจันสิริ โดยเนยเล่าว่า จริงๆแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะแค่แยกห้องแต่งตัวเฉยๆไม่ใช่ห้องนอนอ ซึ่งมันเป็นปัญหาจริงๆค่ะคือห้องมันไม่พอ จริงๆเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับผู้หญิงมันเหมือนคอยหาอะไรมาเติมเติมตลอดของเขาก็เบียดเหลือ ที่นิดเดียวเราก็เลยเนรเทศตัวเองออกมาสร้างห้องใหม่เป็นอีกห้องหนึ่งพร้อมกันนี้สาวเนยยังเผยเคล็ดลับรักในฉบับของตัวเองไว้ว่าสามีเขาจะรู้อยู่แล้วว่า เราจะเป็นคนพูดตรงๆมีอะไรก็จะพูดเลยหรือถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าไม่สบายใจก็จะเคลียร์กันเลยวันนั้นส่วนตัวคุณอามเองเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้เราโกรธ แต่จะเป็นที่เราก็จะงอนของเราไปเองเวลาไม่ถูกใจอะไรบางอย่างเช่นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาไม่พูดขาขากับเราแล้ว เราจะงอนอย่างที่บอกว่าหลักๆมาจากเราจริงๆเนยแค่รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเพราะเขาเป็นคนพูดเพราะมาตลอดเราไม่เคยพูดกับหยาบใส่กันเลยแล้วเวลาเขาพูดเฉยๆเราเลยรู้สึกว่ามันแปลกๆอย่างเช่นถามว่า เนยกินข้าวยังเราก็จะบอกเขาว่าพูดจาไม่มีหางเสียงเลยนะไม่คุยด้วยแล้วอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยแล้วอีกสักพักก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมเหมือนเราลืมไปแล้วว่าเมื่อกี้งอนกันอยู่ส่วนสามีถ้าเขารู้ว่าเรางอนก็จะมาขอโทษค่ะแค่นี้เราก็หายงอนแล้วส่วนตัวก็เป็นคนงอนเร็วหายเร็ว